แสงเหนือเฟส2นะคะกับ Race for Race นะโอ้ยวันนี้
หลวมอ่ะพี่
เบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุดไดไม่ฉุดเพลาหักสลักหายหัวเทียนห่างยางแฟบแหนบตายไดไม่จ่ายไฟไม่ชาร์จสตาร์ทฟังไปกันเลยครับ
พูดเลยพูดเลย
ต่อว่าอะไร
ไปไหนอะไรยังไง
หลังโชคเข้มแข็ง
แล้วรถตัวเองอะ รถตัวเองไปไหน
เราเตะไม่ฝรั่งทำมา
ฝรั่งไอ้นี่เหรอยำมา
ฝรั่งทำมา
ไปไหนครับ
ไป งานแสงเหนือครับเชียงใหม่
แล้วก็มัน เราไปประมาณกี่คันครับ
ตอนนี้ประมาณ10ละ เดี๋ยวมีรถสไลด์อะแฟตบอยเดี๋ยวเราออกไปนอกปั๊มหน่อยแล้วก็จอดขึ้นเรียงกันดีๆเลยขึ้นไปแล้วไปเจอกันทีแถว
โอเค อ๋อ อ๋อแล้วเราขึ้นรถยนต์ไปเหรอ
เอาสวัสดีครับพี่
มาจากไหนครับเต๋
ครับผม
รถมันแรงเหรอครับเต๋
รถแรงสมุทรปราการรถแรงทั้งนั้นเลย
แล้วน้องชายอ่ะ
นี่พยายามแคสพิธีกรใหม่อยู่นะ
ทำพิธีกรอยู่ครับ
น้องชายไม่รู้เลยว่ะบอกตอน สามทุ่มครึ่งอ่ะว่าแป๊บหนึ่งนะพี่กำลังจะสรุปแป๊บหนึ่ง แล้วก็หายไปเลยตั้งแต่ สามทุ่มครึ่ง
มันสรุปแล้วไง
มันยังไม่แป๊บนะมันน่าจะ
มันสรุป
อ๋อมันสรุปแล้วว่ามันไม่มา
สรุปคือนอนสรุปคือนอน
นี่เราไปไหนต่อครับ
วันนี้เราจะไป
วันนี้เดี๋ยวไปหาที่
กินข้าว
กินข้าว
นี่คือเปลี่ยนพิธีกรแล้วนะ
เปลี่ยนที่ก่อนละ
พยายาม cast อยู่ผมพยายาม cast เดี๋ยวเข้ามาแทนที่
เราไปกินข้าววันนี้เราก็เดี๋ยวไปเข้าไปงานไปดูหน้างานหน่อยว่าจะจัดอะไรบ้าง
เข้างานไม่ดูแล้วครับก็ต้องเข้าไปจัดเลยแหละครับเอาจริงเลยเพราะว่าเดี๋ยวพินแมนก็ไปแล้วพินเมาก็ต้องตามไป
เดี๋ยวพี่มาตามไปครับ
วินเดทเฮลเมดก็มาสมทบเดี๋ยววันนี้เราไปแต่ว่าแฟตบอยมุนไอเข้าไปแล้ว
เข้าไปแล้วเหรอ
โอ้ฟิตตอนนั้นก็โทรมาบ่นอยู่ว่าไม่ชวนเขา
เขารีบเหรอ ไปชวนไปไหนเมื่อคืนเหรอโอ้โห อย่าให้พูด
สถานการณ์เป็นไง
ตอนนี้ไงก็พูดถึงตอน
ตอนนี้ข้าวครับ
<laughs> แค่
กินหรูอยู่สบายฮะชีวิต พักผ่อนตามอัธยาศัยเดี๋ยวบ่าย
ใช่
2เข้างานครับเจอที่งานนะ
โอเค
พิธีกรเก่าคุณเป็นไง
ต้องถามคนนี้ถามคนนี้
เลิกละ เหตุออกเลย
แล้วตอนนี้เขากำลังไปรับรถอยู่เขา chopper cam เขาก็ต้องขี่ chopper เข้างาน รอเขาหน่อยให้เวลาเขาหน่อย ผมให้เวลาเขามานานแล้ว ไม่รู้เมื่อไหร่เขาจะให้เวลาผมบ้างนะ
ต้องจ่ายเท่าไหร่นะต้องจ่ายเท่าไหร่ดึง
ต้องจ่ายเท่าไหร่ถึงจะตั้งใจ โอ้ยเหี้ยนัดกู3 ทุ่มครึ่ง แบบแป๊บนะพี่หายไปวันหนึ่งไอเวน เข้ามานี่ละช้างลงสี
ครับ
ชมบรรยากาศเลย
ชมบรรยากาศเลยครับนี่ก็ทีมงาน
70เลเวอร์
70เลเวอร์นะครับ
เย็นนี้มาทำลาบควายกินกัน
สวัสดีครับผมกิต WheelSpin นะฮะมาแทนคุณกด นะฮะวันนี้ก็มาที่งาน แสงเหนือนะครับอันนี้ก็รถพี่ๆนะฮะ โอเคผมว่าคุณกดได้ข่าวว่าไม่ทำงานแล้วตอนนี้ผมมา คิดว่าทำได้นะจะมาแทนคุณกดเขานะฮะดูในงาน
พาดูรถนะครับชมหน่อยรุ่นอะไรอะไรยังไง
และเก่งเรื่องรถด้วยมาคันแรกนี่ Evo ปี 90 มาดูเลยมา
อ๋อนี่ Evo เหรอครับอ๋อโอเค
Evo ถังเดิมถังเดิม
อันนี้ Evo หลังเดิม
ใช่ครับเกียร์ Sportster
โอเคครับ
นะฮะ ร้อนนะ โอเคมา
ต่อไปคันนี้ครับ
โอ้คันนี้เจอบ่อยเลยครับ คันนี้เจอบ่อยเลย อันนี้น่าจะเป็นมิวอกกี้ตัวใหม่เลย
มีวอกกี้ตัวใหม่ล่าสุด
ได้ข่าวว่าแรงด้วย
อันนี้เขาจูนเครื่องใหม่ป่ะครับ
ใช่ อันนี้ stage 3แล้ว
stage 3ครับ
stage 3 stage 3ใส่กล่อง Screaming อ่ะเห็นอยู่เมื่อกี้
อ๋อเห็นกล่องอยู่ซ่อนอันนี้ซ่อนทำอันนี้คือทำเก่าใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ครับ Vance and Hines
ทำเก่าใช่ไหม
Vance and Hines ใช้ทำเก่าแต่ทำเก่าครับอันนี้ Shovel
โชเวลครับคนนี้
อันนี้ Shovel เนี่ยเครื่อง Shovel มันจะเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อมันจะเป็นคีบๆอย่างเงี้ยพี่
มันจะเป็นคลิปคีบอย่างเงี้ยเครื่อง Shovel เนี่ยเอกลักษณ์มันเป็นอย่างนี้เลย
อ๋อ อ๋อ
ใช่มีเกียร์
อันนี้ท่ออันนี้ก็ท่อ
อันนี้เกียร์แต่งเกียร์แต่ง
อ๋อท่อแวนไฮเหมือนคันนู้น
ฮะ อันนี้ ช็อต
ช็อตเอาปิดรายการเลยว่ะอย่างเงี้ยปิดรายการดีกว่า ปิดรายการเลย
แล้วเจอกัน EP 8ฮะ
เดี๋ยววันนี้มันจริงๆในงานมันจะมีศิลปินนะครับว่าศิลปินเกี่ยวกับในการทำงานอาร์ต
งานอาร์ตงานศิลปะต่าง
ทีนอะไรพวกนี้ครับศิลปะต่างๆก็เดี๋ยวไปคุยพี่เสือ ว่าเป็นไงพี่เสือ เดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อยพี่ ผมมีเรื่องหนึ่งเขาเรียกว่าหนึ่งอะไร
ๆหนึ่งคำถาม
หนึ่งคำถามเลย
ว่า
พี่คิดว่าใครเจ๋งที่สุดในงานเนี้ยในการในเป็น artist อะ
แต่ละแขนงเหรอ
ใช่ ไหนลองมาพินหมวกให้ผมหน่อยดิพี่ <laughs> ผมอยากรู้ว่าเจ๋งแค่ไหนผมอยากรู้
ตอนนี้เหรอ
แต่ใครก็ได้พรุ่งนี้ก็ได้ผมอยากรู้ว่าถ้าใครเจ๋งๆแค่ไหนลองมาพินหมวกให้หน่อย
เจ๋งสุดเหรอ
ใช่
พูดยากอะเด้
อาจจะไม่รู้ว่าลองเนี่ยลอง อ่ะก็ลองพินดูว่า
ถ้าเจ๋งสุดก็ไม่น่าใครเกินพี่มั้ง
อ๋อ
เออ
ผมไม่เชื่อเดี๋ยวพี่ลอง
อันนี้ถ้าคิดว่าใครเจ๋งกว่าพี่บอกมากัน
ได้ แต่คือเอาไปลองคือให้ลองทำดูอยากรู้ว่าสวยแค่ไหน
ลอง ลองทำ
ไอ้เหี้ยเหมือนกูหลอกใช้ เชื่อดิครับ
เขารู้
ก็รู้นะ
เยอะซะแล้ว ไป
วันนี้เราจะมีโชว์พิเศษนะฮะจากทีมงานของแสงเหนือวันนี้วันเดียวแล้วโชว์ไปดูโชว์กัน
วันนี้วันเดียวป่ะวันนี้วันเดียวป่ะวันนี้วันเดียว นี่ครับโชว์ใหม่ นี่
นี่จะเป็นเหมือนพวกแบบ lowrider อะ
อ๋อ
เป็น lowrider จากอเมริกัน
เขาเรียกว่าอะไรนะ
lowrider เนี่ย
ไอที่มันไฮดรอลิกไฮดรอลิกเหรอ
ไฮดรอลิกไฮดรอลิกไฮดรอลิก
โยกโยกโยก
โยกโยกโยก ไปแล้วอันนี้ไปแล้วเมื่อกี้โชว์จบไปแล้ว
เอาไปละโชว์จบแล้วกันอันนี้คือ
โชว์จบแล้ว
ถอยหลังรถโดยไม่มีคนขับนะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะไม่มีคนขับนะครับ
ใช่ เนี่ยเจ๋งว่ะ
เพื่อ
เพื่ออะไรไม่รู้ไปเถอะ
เดี๋ยวกูจัดให้ สนุกแน่มึงงานเนี้ย เดี๋ยวลงก่อนลงก่อนได้ก่อนนะ
ประตูเปิดประตูเปิด
เราต้องวนทางไหนวะทางไหนวะ
วนไหน
วนไหนวะ
วนซ้ายเลย
วนขวาวนซ้ายวะ
วนซ้าย
ซ้ายนะ
ซ้ายอ่ะ
โอ้ย บอกแล้วอย่าให้กูเมากูบอกเลยสนุกทุกงาน เมียด่าเมียสั่งเลิกเมียสั่งเลิกเดี๋ยวบอกนี่กูต้องดูเขาด่าเอาเลย แล้วก็มีทิ้งตัวก่อนเดี๋ยวค่อยเลิก
โอเคโอเค
แต่ว่าสนามนี้ผมบอกเลยว่าเดี๋ยวเป็นแชมป์ให้ดูดีกว่าเฮียรอสนามแห้งก่อน
วิชาฟ้ากุ้ม วิชาฟ้ากุ้ม
อุ้มกัน
จานปาปูดไอ้สัส
อันนี้จะทำไปซ้อมเหรอ
ซ้อมก่อนซ้อมก่อนซ้อมก่อนครับ
โดนัทโดนัทก่อนโดนัทก่อนโดนัทก่อน ก้มหน่อยก้มหน่อย ไปเลยใส่ไปเลย
ไม่สนุกนะ โอ้ย
เป็นไงครับรถเป็นไง
แม่งไม่หนุกนะไอ้เหี้ย มันยังตอนเย็นเรายังเฉิดฉายกันอยู่เลยใช่ไหมวะเพื่อนไอ้เหี้ย
ฝุ่นยังเต็มตัวอยู่เลยเนี่ย
โอ้ยสัตว์เอ้ยแม่งไม่หนุกแล้วนะกูสาบเปลี่ยนเสื้อเนี่ยจะเฉิดฉายแล้ว
อ่ะเดี๋ยวซื้อใหม่ตัวนึงเดี๋ยวซื้อใหม่เพิ่ม
ขอบคุณสำหรับไมค์มหาพลายมหาไวนะครับ
นี่ครับผม WheelSpin ใส่ดีใส่ได้
คุณ
พวกมึงไม่ซื้อกันใครจะซื้อพวกเรา
แก๊ง
ใช่
นะฮะนี่ดู
สวนลำไย
สาธุ 99
โอ้โหน้อง
ตอนนี้อยู่กับทีมงาน70มีอะไรบ้าง
เซเว่นตี้เลเวอร์ตอนนี้มีแต่ความเละเทะทุกครั้งที่เจอกันเลยเฮีย
นี่พี่วาลาบควายลาบควายเป็นไงพี่วา ลาบควายเป็นไงบ้างพี่
นี่ครับมาดู
มาดูลาบควาย
เลยฝีมือพี่ยุทธ1 ปีทำที โฆษณาหน่อยโฆษณาหน่อย
คือตั้งแต่สมัยเมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ย ก็เริ่มเล่นรถมาเหมือนกัน ตอนเล่นรถอ่ะก็จะได้ยินคำว่าสายเหนือเสื้อเหล็กมาตลอด ไอเราก็ไม่รู้ยังไม่เข้าใจว่าเอ้ยเสื้อเหล็กมันคืออะไรมันคือ shovel head มันคืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็พอมารู้อ๋อมันคือฮาร์เลย์ในตระกูลหนึ่งที่มันเก่ามากนะก็คือเราที่เราเล่นอยู่นะฮะเหมือนเชียงใหม่เนี่ยพวกพี่ลาเนี่ยเขา สร้างมานานแล้วผมไม่ทราบว่ากี่ปีมีร่วม10-20 ปีนะฮะที่เล่นกันมาก็ยุคนั้นก็หลากหลายครับมีเล่น Sportster พวก900พวกพันเล่น shovel นะฮะเพนเทสอะไรก็มีหมดแต่ก็ หลักๆก็จะเป็นพวกเห็นเขาที่ iron กันเป็นหลักนะฮะโอเคเดี๋ยวไปเดินดูรถกันดีกว่า ขอโทษครับพี่ก็เป็น ผู้ใหญ่ในวงการผมขอสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับงานหน่อยนะฮะ
ครับผม
ก็ ตะวันฉายกับซูเปอร์บอลเนี่ยฟอร์มเมื่อวานเป็นยังไงบ้างพี่
ใจพี่นะไปทางซูเปอร์บอล แต่ว่า ไม่ให้แบบว่าดราม่านะคือซูเปอร์บอลอ่ะชอบแบบว่า แบบความหนักของเขา ความหนักแล้วก็อาวุธ แต่ว่าตะวันฉายได้สด มึงถามงานอะไรเนี่ย
โอ เค อันนี้คือบูธอะไร
70ครับ
อันนี้คือ70 Lover นะฮะวันนี้70ก็มาตั้งบูธด้วยได้พี่ลาสร้างพวกวงการที่เหนือมาหน่อยกี่ปีละ
ก็ น่าจะประมาณ20 กว่าปีแล้วนะครับ
ที่เล่า900คำนี้ นานแล้วยัง
นานละ10 กว่าปี10 กว่าปีแล้ว
เป็นตำนานมันมาพร้อมกับพวกสติกเกอร์สายเหนือเสื้อเหล็กใช่ไหม
ใช่ครับสายเหนือเสื้อเหล็กก็จะเป็นลำปาง ถ้าทางเราก็จะเป็น chopper เป็นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ระยะเวลามันก็เปลี่ยนไป วัยรุ่นมันเป็นแฟชั่นอะนะ
ป้าเดี๋ยวพาไปดูบูธหน่อยดีกว่า อันนี้เขาเป็น FC แล้วนะครับขอบคุณครับ ผมไม่เอาแล้ว อันนี้พี่มาทำอะไรครับ พี่ก็มาขายเหล้านะ
ขอบคุณค่ะพี่ลองชิมดูค่ะ
ผมซื้อไป3 โปรแล้ว
พี่ไม่ต้องซื้อพี่หนูให้พี่ชิมเลย ชิมเลย
กูเกลียดเหล้าเฮี้ยนี่ที่สุดละ อะไร
ทำหน้าที่อะไรอย่างนั้น โอ้ย
ขอบคุณครับ
พี่ต้องกินมะยม
ผมไม่เอาผมกินมะยมไม่เป็นไรครับสบาย ขอร้อนๆดีกว่าโอเคขอบคุณมากนะครับอันนี้ก็70 Lover อันนี้ก็70 Lover อันนี้ก็เป็นพ่อครัวของเราวันนี้เตรียมเนื้อมากี่โลครับ
3 โลครับ
3 โลอันนี้คือหมดหรือยังครับ
เรียบร้อยโอ้โหก็กินด้วยกัน
กินแล้วไง ลาบคั่วหมดหรือยังครับ ช่วยแพนกล้องไปหน่อยครับ พูดเลย present สาวสองคนนี้หน่อย
อ๋อ พอดีถนัดมือไง ชอบแน่นๆหน่อยนะ
รู้จักครูตีไหมคะ
ใครครับ
ครูตีสอน เทรนเนอร์สอนให้มีสองมาตรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรบ้างครูตี
รายการกูไปไหนแล้วเนี่ย โอเคติดต่อครูตีครับผม อันนี้ก็70นะครับ
ไม่รู้
อีกไนท์สวัสดีครับวันนี้คุณมาอย่างไรครับอีกไนท์
ขี่มอเตอร์ไซค์มาครับ
มอเตอร์ไซค์อะไร
เลยย่อยฟิล
เอาขี่มาจริงเหรอเนี่ยคิดว่าไม่ได้ขี่มาเอาเหรอไป อีกไนท์เดี๋ยวชมงานอีกไนท์ด้วยครับงานอีกไนท์โหดมาก ก็เชียงใหม่ก็เดี๋ยวลองเดินดูนะครับก็มีบูธวีทวินด้วยนะครับ ก็เอาของมาขายเหมือนเดิม เป็นไงขึ้นมากับใครวันนี้
ขามาคันเดียวน้องๆตามขึ้นมา
รถเราชัวร์อยู่แล้วเนาะ
สบาย
ไม่มีพัง วันนี้เอาอะไรมาบ้างอ่ะ
ก็เสื้อวีทวินครับเสื้อลายสก๊อตเสื้อเวสหมวก
แล้วก็เวสนะฮะติดต่อทำเวสติดต่อได้เลยครับผม
นะฮะ ครับ ได้ครับขอบคุณมาก
ได้ ปีหน้ายังไงวีทวินปีหน้า
เดี๋ยวแผนยังไม่นิ่งเดี๋ยว ได้เวลาได้อะไรเดี๋ยวบอกอีกทีนึงครับ
เดี๋ยวว่ากันอีกทีครับผม
ได้ครับ
พี่กาขอบคุณนะพี่ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันนี้ก็เป็นบูธพินแมนนะครับสวัสดีครับพี่เผือ พี่เผือสวัสดีครับ เฮ้ยว่าไงบ้างครับพี่ เฮ้ยวันนี้หนาวมากเลยกดอ๋อเหรอโอเคโอเค สวัสดีครับ
สวัสดีครับกด
วันนี้ พินแมนเอาอะไรมาบ้างครับ
สติ <laughs> สำคัญสุดเลยวันนี้นะฮะ
เอาสติมา นะมาเดินทางไกลก็ต้องเอาสติมาด้วยนะครับ
วันนี้ใช่ใช่ใช่
วันนี้มากับผู้กันครบทุก
ใช่ ใช่ใช่
layer นะฮะอยากได้เส้นใหญ่เส้นเล็กเส้นบางนะฮะเราสามารถมาทำที่นี่ได้วันนี้ มาโชว์งานไม่ได้อะไรมากใช่ไหมพี่
ใช่ครับก็คือเอาทีมงานมาเพื่อนๆกันอย่างเงี้ยน้องๆกันแล้วก็เอามาจัดงานร่วมกับ Chopper Camp ครับ
ครับ
แล้วก็มีการเขียนรถโชว์เขียนอะไรอย่างงี้นะฮะเอามาโชว์งานกันเน้นโชว์เป็นหลัก
อยากศึกษางานพินนะฮะติดต่อพี่เขาได้เลยนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างมีหมดนะครับแล้วก็
ได้ มีหมดครับ
เสื้อพินแมนเริ่มจำหน่ายแล้วประมาณ 3-4 ซีรีส์แล้ว
ใช่
หมดทุกลายนะ
หมดแล้วหมดแล้ว
อันนี้แบบว่า รู้จักกันเดี๋ยวเจอกันค่อยขอซื้อ
ใช่
สรุปหมด
<laughs> ไม่ต้องเก็บไว้ให้อยู่แล้ว
ไม่รู้จริงปะเนี่ยโอ้
จริง ก็ inbox คุยกันแล้วเนี่ย
ซีรีส์ล่าสุดสวยมาก
ครับครับ
ไอ้ที่เป็น pinstripe แล้วเป็นเสื้อเป็นสีฟอกดำๆใช่ไหมพี่
ใช่ครับของ Hot Rod Bangkok Hot Rod ทำร่วมกันหมดแล้วหมดแล้วมันมีเหลืออยู่ส่วนหนึ่งครับแต่ว่าเอาไปขายที่งานสิงคโปร์ต้นปี
ตอนนั้นหมดแล้ว เก็บไว้เก็บไว้กระจายครับ
ครับ
งาน art ของมอเตอร์ไซค์เนี่ยเราจะมีงานเมื่อไหร่อีกบ้างไหมมีแผนอะไรบ้างไหม
มีล่าสุดที่จะถึงก็นั่นเลยครับBangkok Hot Rod เม พฤษภา ติดตามกันด้วยครับ
ก็ สวัสดีครับเอาอะไรมาขายบ้างครับ
ค่ะก็ มีหมวกกันน็อกมีแก๊ปมีสติกเกอร์ แล้วก็มีพวงกุญแจเพิ่งทำคอลเลกชันใหม่ค่ะ
ครับผม
อันนี้เขียนอย่างเดียวค่ะ ไม่ได้เคลือบค่ะ
อันนี้งานเขียน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ลายของตัวเอง
อันนี้ผ้าบัฟ
มีผ้าพับขายด้วยนะครับ250 บาท
เอามานิดเดียวเพราะว่าขึ้นเครื่องมา
พวงกุญแจนะครับ อ๋อมาเอามาเยอะไม่ได้
ใช่ใช่
แล้ววันนี้ได้โชว์งานหรือยัง
เขียนงานเรียบร้อยแล้วค่ะใช่แล้วก็ไปเขียนรถมาด้วย
เขียนงานไปเรียบร้อยนะครับ ก็ มีโปรเจกต์อะไรบ้างไหม
ตอนนี้ ปีหน้าครับปีหน้า
ทำอะไรเอ่ย
เยอะเหมือนกัน <laughs> ใช่ค่ะรอติดตามผลงานไปเรื่อยๆได้ค่ะ
มีเยอะใช่ไหม ก็ เดี๋ยวรอดูพี่กระแตด้วยแล้วกันว่ามีอะไรนะครับก็ เป็นผู้หญิงไม่กี่คนที่ทำงาน พวกงาน pinstripe pinstripe หรือว่างานพวก airbrush พวกนี้นะครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวมีอะไรติดตามกันอีกทีนึง ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เจ้าสำราญคนเดิมอีกแล้วครับ นะ โม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะครับนี่คนนี้เท่มาก เปิดเสื้อเลยเปิดเสื้อเลย โคตรแก๊ง ก็เดี๋ยวมีงานอะไรอัปเดตอีกทีนึงว่าวันนี้ก็ มีเป็นแว่นนะฮะ พวงกุญแจ
งานเมา
แว่น
อย่าขาดงานเมาอย่าขาด
งานเมาอย่าขาด airbrush ก่อนนะครับ หลายเฉดหลาย layer ครับผม
หมุนเงินหมุนทองทำได้หมดครับ
ละเอียดยิบละเอียดยิบ ยังไงติดตามได้นะครับเดี๋ยวขึ้นเพจไปให้เหมือนเดิมเจอกันครับ สวัสดีครับ เอาอะไรมาขายบ้างพี่
แว่นตาสติกเกอร์แล้วก็หมวกกันน็อกครับผม
สติกเกอร์แพ็คสติกเกอร์แพ็ค
ถุงผ้า ใช่ครับ
มีหลายลายนะครับไปดูกัน แล้วก็ paint แว่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ครับผม อ่า
อันนี้ผ้าเป็นงานเป็นลงไปใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้เป็นผ้าเช็ดรถ
อ่าเก็บก็ได้
อ๋อนี่เป็นแบบงาน prototype โชว์เฉยๆมันจะทำเป็นอื่นได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
บอกชื่อร้านหน่อยชื่อร้านอะไร
ชื่อ10อาร์จุติครับเราเจอกันเซ็นทรัลเวิลด์บ่อยนะครับ
อ๋อ BMF อ่ะพี่
ใช่ <laughs>
ได้เดี๋ยวไงไปเจอพี่เขาอีกทีหนึ่งขอบคุณมากพี่ขอให้คนดูและ support พี่เยอะ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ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 โอเควันนี้เอางานอะไรมาขายบ้างครับผม
นี่ครับพี่ตามนี้นะครับ ฝรั่งมึงซื้อไป แหว่งไปแล้วครับพี่
อย่างนี้ขายประมาณเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้3,000ครับพี่
3,000 3,000ได้เป็นผ้าใบแล้วก็ขึงทาสีใช่ไหม
ใช่พี่ใช่พี่60 คูณ 40ครับพี่
ครับ ก็ดูได้อันนี้ชื่ออันนี้รับทำงานแบบไหนบ้างครับ
จะเป็นโอซาคุนะครับแล้วก็จะเป็นกลิ่นอายแบบอเมริกาญี่ปุ่นครับผม
เป็นฟิวชั่นนะ
ฟิวชั่นครับผมแล้วก็รวมไทยนะครับ
อันนี้ฝากร้านได้เลยครับ
ร้านซาเป็นสายเป็นครับพี่
อยู่ที่ไหนครับ
อยู่เพชรบูรณ์ครับผม
โอเคครับติดต่องานออนไลน์ได้นะครับผม
ครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
ขอบคุณมากครับ ไปดีไหมพี่
ผมก็เรียว สวัสดีฮะสวัสดีฮะ นี่บางโคนเนียนๆเลยนะครับอันนี้จากไหนครับผม
แพร่เหมือนกันนะพี่
มาจากแพร่
ใช่
สายเหนือเหมือนกัน
ใช่
ปกติทำอะไรบ้างครับพี่
ก็ทำสีเขียนพินอะไรพวกนี้พี่
airbrush
ใช่
airbrush pinstripe pinstripe
ใช่
หรือว่างานพวกหลาย layer ทำหมดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
ก็อันนี้ก็เอางานมาโชว์นะครับก็เป็นบางโคนอันนี้ก็เป็นงานสีของตัวเองแล้วก็งานพ่นหมดเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ ใช่พี่
ไอ้พวกนี้ขายอยู่อันเท่าไหร่ครับพี่
650 บาท
650 บาท
มีของกาลินมีของกาลินฝากมาด้วย
อ๋อกาลิน ไหนของกาลินพี่
อยู่ตรงนี้พี่
อันนี้เหรอ
ใช่
โอ้ยเอาทิ้งไปเลยทิ้งไป ของกาลินไม่ดีอย่าไปซื้อ
<laughs> ชื่อเฟซก็ชื่อเอกประกรณ์ครับภาษาอังกฤษ ถ้าเพจก็คือพินเซอร์พินไซปิงครับ
โอเคสะกดหน่อยสะกดทีนึงพี่
PINSER PIN ING STPING
ได้ครับเดี๋ยวผมขึ้นเพจไว้นะครับผม ขอบคุณมากครับพี่
เมาแล้วพี่พูดไปเรื่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้น่าจะเป็นคนปักมือคนหนึ่งที่ผมเคยเห็น โอเคงานออกมาดีมากแหละเดี๋ยวไปดูงานน้องเขาดีกว่า
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อกีวีค่ะ
กีวี่กีวี่ทำงานนี้มากี่ปีแล้วครับ
ประมาณ4 เดือนค่ะพี่
อ๋อเพิ่งเริ่มเลยเหรอแล้วงานปักนี้เริ่มนานไหมครับ
เพิ่งเริ่มค่ะ เพิ่งเริ่มตอนเด็กเส้น
เอาเหรอเด็กเส้นที่พี่มาร์คประมูลไปคือตัวนี้ปะ
ใช่ พี่มาร์คเอาไปแล้วค่ะพี่
ไม่ใช่ ตัวนั้นขายจบอยู่เท่าไหร่ครับ
มันรวมภาพเป็น13,000ค่ะพี่
13,000นะฮะก็อันนี้มันคือปักลูกโซ่หรือปักอะไรอ่ะ
เป็นงานปักลูกโซ่แบบเก่าอะค่ะพี่
คือใช้มือทำอยู่อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ ปักมือ
อย่างตัวหนึ่งเนี่ยอันนี้ใช้เวลานานไหม
อันนี้วันเดียวค่ะ คืองานมันจะนานก็เพราะว่าเราคิดลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
ก็คือมันจะเฉลี่ยเป็นงาน handmade ต่อ1วันก็คือได้ตัวหนึ่งประมาณนี้ไม่เยอะกว่านั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าคิดลายไม่ออกก็เป็นเดือนก็มีค่ะ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
ก็
เหมือนงานนี้เป็นเดือนอันนี้งานโชว์ที่เด็กเส้นเหมือนกันค่ะ
ฮะ อ๋อมันอยู่ที่ feel นะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งเพจน้องเขาไว้ให้อีกทีนะครับผมพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อวยพรพี่เขาหน่อยพี่เขาซื้อของมูนอายอวยพรพี่เขาปีใหม่แล้วอวยพร
ขอให้พี่โชค
พนมมือด้วย
ขอให้พี่โชคดีนะคะขอให้เจอแต่สิ่งดีๆรวยๆเฮงๆนะคะ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอให้เงินเดือนขึ้นขอให้ มีแต่สิ่งดีๆเฮงๆนะคะ
เดือนขึ้นก็ไม่บอกลุงมาร์ค ถ้าขออย่างเดียวมันไม่โอเคเจอกันเจอกันครับเอาไปต่อไปต่อ
พี่ครับพี่ขายอะไรครับ
ขายหมวกกันน็อกครับวันนี้ราคาพิเศษครับ 2,900 บาทครับ
ขอให้เราเจริญนะครับขอให้มีแต่สิ่งดีๆขอให้มีคนซื้อเยอะๆนะครับขอให้กิ๊กกิ๊กการที่จงเจริญมีคนซื้อเสื้อเยอะๆนะคะ
ไปเดี๋ยวไปดูรอบกันนะครับว่าตอนนี้ซ่อมหมดแล้ว
ไม่ได้ทางกลัวเลย ไอสัตว์มีคนแต่งเพลงให้ก็อุปโลกไอ้ส้นตีนอีเหี้ย